จากเคล็ดลับความสวยมากันที่เคล็ดลับของคุณพ่อกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับคุณพ่อลูกแฝดพ่อโอ๊คคุณผู้ชมค่ะนี่ล่าสุดเจ้าตัวปลื้มอกปลื้มใจกับลูกๆน้องแฝดอลินอลันหนักมากคืออย่างที่รู้กันดีว่าน้องๆทั้งสองคนเนี่ยเขามีพัฒนาการในทางที่ดีเนาะ
อืม
พ่อโอ๊คบอกว่าส่วนหนึ่งของความชอบเนี่ยมาจากการสอนให้ทั้งคู่รักการอ่านอ่า
อา
อย่างน้องอลินเนี่ยนะเขาจะเป็นแนวแบบว่าเป็นสาว entertain นางชอบอะไรรู้ไหมชอบแบล็คพิงค์
อุ๊ยสวยนะ
ชอบการเต้นแล้วก็รักการแสดงออกเวลามีปัญหาเกิดขึ้นในบ้านเนี่ยอลินทำยังไงรู้ไหมจ๊ะ
ทำไงจ๊ะ
ทำไงคะ
อลินจัด meeting เลยจ้ะมา
ฮะ
เออ
ประชุมกันในบ้านเลยจ้ะเคลียร์ให้มันจบเออ
อืม
โอ้โฮ
ส่วนน้องอลันเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบติดคุณพ่อ
ค่ะ
อา
เวลาคุณพ่อเรียนออนไลน์เป็นคุณหมอก็ยังต้องเรียนอยู่นะ
อืม
ก็จะต้องหาความรู้เพิ่มเติมใช่ไหมอลันเนี่ยก็จะชอบมานั่งอยู่ด้วยก็เลยเป็นที่มาของการวาดรูปพันธุกรรมของคุณพ่อและพันธุกรรมของน้องอลันที่เราได้เห็นในโซเชียลกันไป
เออ
บอกเลยว่าน้องอลันเนี่ยแกล้งคุณพ่อแบบมีที่มาด้วยเดี๋ยวไปฟังคุณพ่อเขาเล่าเหตุการณ์กันสักนิดนึงค่ะ
ผมก็จะชอบแกล้งเขาว่าแบบอุ๊ยเนี่ยติงตองนะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยติงตองก็มาจากพ่อนั่นแหละเพราะว่าเราเป็นพันธุกรรมติงตองอลินเหรอครับ เขาจะยึดถือมากเรื่องของแบบสิทธิครับผู้ใหญ่คุยกันและเขาพยายามจะคุยด้วยอ่ะแล้วเขาก็จะแบบเหมือนกับ ถ้าผู้ใหญ่ไม่ฟังเขาก็จะเริ่มแบบโอเคหนูขอ meeting นิดนึง <laughs> คุณอลินเขาจะเป็นแนวนี้เช่นคุณพ่อจามดังมากขอ meeting <laughs> ว่าเวลาจามต้องขอโทษกันนะคะ
เอ็นดูเนาะ
แก
รู้เลยรู้เลยว่าใครคือหัวหน้าทีมของบ้านนี้
เป็นคนเนี๊ยบนะ
อืม
อืม
น้องอลินชัวร์มีการจัด meeting ด้วยเออ
แต่วันนั้นเนี่ยเคยดูรายการที่แม่โอบกับแม่กี้เนี่ยเขานั่งสัมภาษณ์น้องอลิน
ค่ะ อืม รายการ
อลันว่าอยู่โรงเรียนเนี่ยเล่นกับเพื่อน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 ชื่ออะไรบ้าง
ค่ะ
น้องอลินบอกว่าอลินเล่นคนเดียว
อืมแม่โอบก็เลยบอกว่าขอโทษนะคะเพื่อนๆที่โรงเรียนช่วยคบลูกดิฉันหน่อยค่ะช่วยเล่นกับลูก
เล่นกับลูกหน่อย เออ
เออ
หน่อย
เอ็นดูเอ็นดูนะคุณผู้ชมนะใช่แล้วน่ารักดีคุณผู้ชมค่ะ
ธรรมดาเด็กน้อยนะ ใช่